ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ครับ ROV กันอีกแล้วครับผมมาในตัวละครของ Yorn เทพเจ้าธนูครับบุตรแห่ง พระอาทิตย์ครับ ก็มาลุยแรงกันนะครับ ก็ตัวละคร Yorn เนี่ยตอนนี้ก็ เหมือนกับโดนลดความสามารถลงไปนะครับ ฉะนั้นการการเล่น Yorn ในแรงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับตอนนี้ โอเคครับ ไอเทมเริ่มต้นจะออกเป็นดาบสายฟ้านะครับนี่ครับ เราจะซื้อ กงจักร ไว้ก่อนนะครับ ไปครับสำรวจ มา เลนกลางครับ ต้องไปดันเลนไว้ก่อนครับ เจอกับมากังกานะครับ ไม่มีใครมาเลนกลางนะครับ เดี๋ยวต้อง รอแป๊บหนึ่ง เลนล่างมีประเด็นครับโอ้โห คิวแรกโดนไปแล้วครับแต้มที่หนึ่ง ต้องมาช่วยสานิตดันป้อมเลนล่างก่อนนะครับ แล้วก็ โอ้โห มานี่ครับ ก็สำหรับในส่วนของ skill ของ Yorn นะครับ skill แรกเป็นการ กับ ล็อกเป้าหมายนะครับ ใส่ skill แล้วทำให้ศัตรูติด stun นะครับ แล้วก็มี skill แฝงของ Yorn นะครับทุกๆการใช้ skill ของเราเนี่ยเราสามารถยิงแบบรัวได้นะครับ ก็ พยายามใช้ skill นะครับ โอเค นี่ skill หนึ่งครับ เนี่ยต้องใช้ flicker หนีออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทัน เอ่อต่อไปจะออกเป็น รองเท้า แฮมเมสนะครับ โอ้ยพี่ โอ้ย โอ้ยใช้ได้ครับ ฝ่ายเรา เอตัวละครนี้ ชื่ออะไรแล้วนะ บทเป็นปลาแล้วครับ โอเคดันป้อมครับ ก็ไอ skill แฝงของ Yorn นะครับที่ยิง ยิงแบบเนี่ยยิงแบบรัวตึ๊ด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 เนี่ยนะครับมันมันเป็นการเพิ่มมันมีการเพิ่มระยะการยิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ skill แฝงเนี่ยดันป้อมได้นะครับ โอเค ใส่สตันไม่โดนครับอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วครับโอ้โห โอ้ยพี่ปลาหมึกมาช่วยรับเลยครับแหมขอบคุณมากครับใส่ใส่ ultimate แล้วก็ ใส่ skill สองนะครับเป็นเหมือนกับปล่อย area ไปนะครับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็จะมีลูกกระสุนเนี่ยตกลงมาจากฟ้าแล้วโอ้จังหวะนี้ครับแหม โดนลาดไปครับ เอ้ย โอ้โห ไม่เหลือครับ เอ ผมแหมจำ ชื่อ ตัวละครวันนี้ไม่ได้นะเรดไหมครับชื่อเรดนะครับเออ ออกแล้ว โอเคต่อครับแวนครับยังคงดันเลนอย่างต่อเนื่องโอ้โหไม่ไหวครับจังหวะนี้ ต้องปล่อยไปครับ มาไม่ทันนะครับ นี่ครับส่วน ultimate นะครับเป็นการปล่อยกระสุน สามารถมันไปจนถึงสุด map นะครับถ้าว่าไม่เจอกับคู่ต่อสู้เสียก่อน ข้อดีของ Yorn ก็คือ skill ultimate นะครับสามารถ ก่อ damage ให้กับศัตรูระยะไกลได้นะครับ มี cooldown ที่น้อยด้วยนะครับก็ประมาณ สี่ห้า วินะครับไม่แน่ใจ เอาแล้วครับตอนนี้ซานิดกับเวนบวกกันไปร่วมแจมครับ นี่ ultimate ครับ ช่วยเรดปลาหน่อยนะครับ ช่วยกันทำมาหากินครับผมปล่อย area ไป ก็ยิงแบบรัวครับ ตอนเนี้ยเอ่อเป็นตัวละครที่บางนะครับ เราต้อง เดินร่วมแก๊งกับกับเพื่อนนะครับเดินคนเดียวเนี่ยอันตรายครับ โอเค เลนล่างครับเลนล่างมีประเด็นครับซานิดกับเรด กำลังยืนคุมชุมโอ้บัตเตอร์ฟลายมาครับเจาะเจาะลูกนี้ครับแหม่ โอ้ เทลก็มีนะครับคู่ต่อสู้นี่แวนโอ้บัตพี่บัตแม่ บัตคิวไปได้แม่เราจะไหวไหมครับไม่น่าไหวครับถ้ายืนอย่างนี้ต้องถอยก่อนนะครับ นี่กลับบ้านก่อนครับกลับบ้าน ไปรีเลือดแป๊บ นี่ครับสามารถใส่ยิง ultimate ไปก่อกวนคู่ต่อสู้ได้นะครับ ก็อุปกรณ์เล่มต่อไปก็คือดาบครินะครับ นี่ ฟาร์มบ้างครับเก็บฟาร์มบ้างหาเงินหาทองครับ ใส่ ultimate ไปโดนนะครับเสียงดังตุ๊บ ช่วยแรด โอ้ยสกอร์ตอนนี้ ตามหลังอยู่แปดต่อสิบสามครับ เด่นบนเหมือนกับเห็น buff แวบๆครับบัตเตอร์ฟลายใส่ ultimate ครับ แหม แหม่ ตั้ง auto โจมตีไว้นะครับ combo หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับในการยิงธรรมดาห้าครั้งแล้วก็จะ มีอ่าไอติด skill พิเศษนะครับเอาแวน มาแย่งมังกรนะครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับด้านบนกำลังนัวครับไปช่วยแทงหน่อยครับอุบัติก็มาครับ ยิงยิงยิงครับยิงโอ้ ยิง นี่ พี่ปลาหมึกเก็บบัตเตอร์ฟลายไปได้นะครับ ตอดครับ ตอดไอ้โหยเหลือสองคนครับกลับก่อนครับ มา ก็ หาจังหวะฟาร์มไปด้วยนะครับเล่น carry ครับไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าป่าได้เก็บไปก่อนนะครับ แต่ก็พยายามอย่าเก็บ buff นะครับไม่ฉะนั้นเดี๋ยว ฝ่า เดี๋ยวคนเล่น jungle ฝ่ายเราจะไม่เกิดนะครับก็ ลำบาก ยิงครับถอถอตอดครับตอด แวนนี่แวนอ่ะแวน ใส่ stun นี่นี่ อ๋อบัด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 จะมาล้วงครับ ต้องระวังด้วยนะครับเราสาย carry นี่แพ้ทาง buff นะครับบัตเตอร์ฟลาย นี่ปล่อย area ไปครับ นี่ใส่ stun ต้อง พยายามยืนหลังนะครับ carry อย่ายืนนำหน้าเอาเรด บุกทะลวงเข้าไปแล้วครับ พี่ปลาหมึกสั่งให้ถอยนะครับไม่มีใครถอยจังหวะนี้แม่ไปช่วยเรดหน่อยครับ โอเค นี่ buff เก็บ buff ได้เก็บครับ โอเคเทล เทล ยิง ultimate ไปครับโดนครับ โอ้ย มานาใกล้จะหมดครับ ยืนซื้อของแบบท้าทายครับ ต่อไปครับออกมุรามาสะนะครับดาบ จอกกรอกครับเอาไว้ ปราบแทงนะครับ ทอตอนนี้เขาแข็งมากครับ โอเค กลับไปอัพมานาอัพเลือดก่อนนะครับ ยิง ultimate ไป ใส่ ดันเลนครับ เก็บ ฟาร์มบ้างนะครับ ยิงเข้าไปครับ ultimate ลูกนี้โดนนะครับ โอเค โอ้พี่หมึกพี่ปลาหมึกบุกเข้าไปครับแหวเข้าไปในดงเลยไปช่วยแกะหน่อยครับ มาข้างข้า นี่ใส่สตันเรดมาพอดีอ๋อไม่ใช่เรดนะครับ เอ่อตัวละครที่ผมจำชื่อไม่ไม่รู้จักนะครับ โอเคพี่ทอพี่ทอแหม่ อาจครับใส่ ultimate เข้าไปครับแหม่ จะตีป้อมได้ไหมป้อมจังหวะนี้เรียบร้อยครับแตกไปอีกป้อมครับผมอุบัติมา บัตมาครับแม่โดนล้วงหรือเปล่าอู้แย่เรียบร้อยครับ เราแพ้ทางบัตนะครับ ตัวเราบางด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ บัตเนี่ยมี skill ที่ดูดเลือดคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ โอเคครับ กันต่อครับรู้สึกว่าคู่ต่อสู้จะเอามังกรอยู่นะครับแหมมาก่อกวนสักหน่อยครับ ใส่แหมไม่ได้นะครับ หนีก่อนครับถอยก่อนถอยก่อน โอเค เรดกำลังอัดอยู่ครับ มังกร นี่เรียบร้อยครับได้มูรามาสะมา โอเคเทลเทลต่อเทลครับ มาข้างๆเรียบร้อยครับ โอเคไปเราร่วมรวมตัวกันที่เลนกลางนะครับตอนนี้ รอจังหวะครับ รอคลิปบุก โอเคใส่ skill แล้วก็ยิงรัวๆเข้าไปครับนี่ ulti ยิงรัวเข้าไปอีกครับ โอ้โหทอทอไม่รอดครับทอ แม่ เอ้ยใส่โอ้ย กดตีป้อมนะครับ ultimate ครับแล้วก็ยิงรัวเรียบร้อยครับแมนโดนเก็บไปครับ เอาชนะไปป้อมของศัตรูแตกพ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาชนะไปได้ครับ ก็ จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ